สุขภาพดีไม่มีซื้อขายใช้เงินเท่าไรจึงจะได้มา ตัวเราต้องสร้างเสริมพัฒนา ตัวเราต้องสร้างเสริมพัฒนาจึงจะได้มาเพื่อสุขภาพดี
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันอากาศในโลกเราเกิดการเปลี่ยนแปลงก่อให้เกิดผลเสียนานับประการและหนึ่งในนั้นคือการแพร่ระบาดของโรคร้ายอย่างโรคไข้เลือดออกโดยเฉพาะอากาศที่ร้อนขึ้นในป่าดิบชื้นทำให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงที่ดีเยี่ยมและเป็นที่แพร่กระจายของโรคไข้เลือดออกให้กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วครับ คุณผู้ชมครับโรคไข้เลือดออกเป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไวรัสแดงกี่โดยมียุงลายเป็นตัวพาหะสำคัญโดยเชื้อมาจากยุงลายตัวเมียที่มีพฤติกรรมออกหากินในเวลากลางวันและวางไข่ในภาชนะที่มีน้ำขังซึ่งยุงลายตัวเมียจะบินไปกัดผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกโดยเฉพาะช่วงที่มีไข้สูงซึ่งจะทำให้ เชื้อไวรัสแดงกี่เพิ่มจำนวนในตัวยุงเมื่อยุงลายบินไปกัดผู้อื่นก็จะทำให้เชื้อแพร่เข้าสู่คนคนนั้นทันทีโดยเชื้อสามารถอยู่ในร่างกายของเราได้ประมาณ 2-7 วันครับ
ผู้ป่วยไข้เลือดออกมักมีไข้สูงเฉียบพลันใน 2-7 วันแรก โดยมีอาการซึม อ่อนเพลีย ดื่มน้ำและอาหารได้น้อย ส่วนใหญ่มากกว่า 99.99% เลยนะครับ คนไข้มักจะมีอาการดีขึ้นและหายได้เอง ส่วนที่เหลือมักจะมีจุดเลือดออกตามตัว แขน ขา หรือมีเลือดกำเดาไหล ควรจะรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจเลือดวินิจฉัยโรคต่อไปครับ สำหรับการรักษาโรคไข้เลือดออกนั้น ปัจจุบันยังไม่มียารักษาโดยเฉพาะ แพทย์จะทำการรักษาตามอาการ โดยการเฝ้าระวังภาวะช็อกและเลือดออก ให้สารน้ำอย่างเหมาะสม ที่สำคัญคือยาลดไข้ต้องรับประทานยาพาราเซตามอลเท่านั้นนะครับ เพราะว่ายาในกลุ่มแอสไพรินอาจจะทำให้เลือดออกมากผิดปกติได้นะครับ
โรคไข้เลือดออกเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้โดยการควบคุมการแพร่กระจายของลูกน้ำยุงลายด้วยการปิดฝาภาชนะหากปิดไม่ได้ให้ใส่ทรายอาเบดหรือปล่อยปลาหางนกยูงหากคุณผู้ชมปฏิบัติตามวิธีที่ผมได้แนะนำโรคไข้เลือดออกก็จะห่างไกลจากตัวคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการ3 นาทีสุขภาพดีไม่มีซื้อขายได้ใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สกาเลียนวัสสลามสวัสดีครับ
Tubuh sehat tak jual beli, pakai modal sebanyak mana. Jaga dirilah bui panah, jaga dirilah bui panah, ถึงจะได้มาเพื่อสุขภาพดี ถึงจะได้มาเพื่อสุขภาพดี